Hello everyone, how are you? Welcome to online lesson. My name is Siriwan Sithayangkul. I am English teacher in ประถม three. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ รายวิชาภาษาอังกฤษ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โดยครูสิริวัลสิทธยางกูล Today we are learning about color. วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสีกันนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนวันนี้ ครูขอชี้แจงถึงวัตถุประสงค์ก่อนนะคะ ว่าเมื่อนักเรียนเรียนแล้ว นักเรียนจะทำอะไรได้บ้าง มาดูกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกสีของสิ่งของที่กำหนดได้ถูกต้อง สอง นักเรียนสามารถสะกดคำศัพท์เกี่ยวกับสีได้ถูกต้อง สาม นักเรียนสามารถระบายสีตามที่กำหนดได้ถูกต้อง
เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่ง มันชอบวิ่งกันอยู่ไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันร้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่ง มันชอบวิ่งกันอยู่ไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันร้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน
คำศัพท์เรื่องสี Color สีที่หนึ่งนะคะ Yellow สีเหลือง ได้แก่สับปะรด กล้วย มะม่วง เลมอนนะคะ สีที่สองนะคะ orange สีส้ม ได้แก่แครอท ส้ม แล้วก็ฟักทอง สีที่สาม red สีแดง ได้แก่แอปเปิล สตรอเบอรี่ แตงโม แล้วก็เชอร์รี่นะคะ สีที่สี่นะคะ pink สีชมพู ได้แก่ หมู รถสีชมพู ลูกพีช แล้วก็คัพเค้ก สีที่ห้า purple สีม่วง ได้แก่ มะเขือม่วง องุ่น บัวรดน้ำสีม่วง กระถางต้นไม้ สีที่หก sky blue สีฟ้า ได้แก่ กระเป๋าสีฟ้า สีฟ้า ก้อนเมฆ ลูกโป่ง ดอกไม้ สีที่เจ็ด blue สีน้ำเงิน ได้แก่ วาฬ ดอกไม้ ผีเสื้อ ชุดเดรสสี สีที่แปด Green สีเขียว ได้แก่ บรอกโคลี อะโวคาโด โด มะพร้าว น้ำกีวี กีวี สีที่เก้า Brown สีน้ำตาล ได้แก่ กระทิง กาแฟ มะพร้าว สีที่สิบ White สีขาว ได้แก่ หงส์ ดอกไม้ นม รองเท้า และสีสุดท้าย Black สีดำ ได้แก่ กา โทรศัพท์ รองเท้า เข็มขัด เมื่อเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับสีแล้ว ต่อไปเรามาทำ Knowledge Quiz แบบทดสอบความรู้เรื่อง What color is that? มาเริ่มกันเลย
What color is that?
It is black.
สีดำค่ะ
ทวนอีกครั้งนะคะ
Black.
What color is that?
It is blue.
สีน้ำเงินค่ะ
ทวนอีกครั้งนะคะ
Blue.
What color is that?
It is brown.
สีน้ำตาลค่ะ
ทวนอีกครั้งนะคะ
Brown.
What color is that?
It is green.
สีเขียวค่ะ
ทวนอีกครั้งนะคะ
Green.
What color is that?
It is orange.
ทวนอีกครั้งนะคะ
Orange.
What color is that?
It is pink.
สีชมพูค่ะ
ทวนอีกครั้งนะคะ
Pink.
What color is that?
It is purple.
สีม่วงค่ะ
ทวนอีกครั้งนะคะ
Purple.
What color is that?
It is red.
สีแดงค่ะ
ทวนอีกครั้งนะคะ
Red.
What color is that?
It is white.
สีขาวค่ะ
ทวนอีกครั้งนะคะ
White.
What color is that?
It is yellow.
สีเหลืองค่ะ
ทวนอีกครั้งนะคะ
Yellow.
เทคนิคที่สำคัญที่จะทำให้นักเรียนพูดภาษาอังกฤษได้ นั่นก็คือการฟัง และที่สำคัญต้องหมั่นใช้ซ้ำๆ เพราะภาษาอังกฤษไม่ใช่แค่การจดจำอย่างเดียว แต่ควรจะปฏิบัติซ้ำ ค่อยเป็นค่อยไป ไม่ต้องรีบร้อน เพื่อให้นักเรียนเกิดความเคยชินนะคะ Thank you. Have a nice day. แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย.